เมื่อสักครู่เห็นคุณธัญมัยบอกว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ เราเลยมีภาพมาให้ดูกันว่าณจุดที่เราจัดรายการอยู่ที่สยามสแควร์ตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฝนนี่แหละฮะนี่เป็นภาพที่อยู่จาก ตึกเรานะครับ มองไปทางสยามสแควร์วันฟ้าครึ้มแบบนี้นี่ภาพจริงไม่ได้ตกแต่งภาพนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พายุฝนเข้ามาหลายจุดในกรุงเทพมหานคร จุดที่เป็นใจกลางเมืองสาทรสุขุมวิทลาดพร้าวหนองจอก ตอนนี้พายุฝนก็ปกคลุมไปหมด ต้องเดินทางดีๆนะฮะ
ใช่ค่ะ หลายพื้นที่นะคะนี่คือกลางกรุงเทพมหานครนะคะเมฆหนาแน่นเห็นฟ้าสวยๆเมฆครึ้มๆแบบนี้แต่ก็อย่าลืมพกร่มหรือว่าขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะเพราะยิ่งคนที่ขับรถเย็นวันศุกร์แบบนี้รถติดและถนนลื่นด้วยค่ะนอกจากเรื่องของการระมัดระวังขับรถต้นไม้ล้มมีรายงานมาแล้วนะคะจากทาง
ฮะ ครับ
Twitter ของผู้ใช้งานอัปเดตกันขึ้นมาแถวถนนโลคอลโรดงามวงวานถนนประดิษฐ์มนูธรรมมีต้นไม้ล้มมีไฟฟ้าดับหลายจุดที่ถนนประชาราษฎร์สายสองเป็นต้นนะคะ
อืม ครับดังนั้นก็
ทั่วกรุงวันนี้ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนแล้วค่ะก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะใครที่กำลังขับขี่อยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับ ครับเห็นภาพเมื่อสักครู่แล้วนะครับมืดหลายจุดคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ก็ทวิตภาพมาคุยกันได้นะครับก็ผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ของ
นาวยี่สิบหกค่ะ
นาวยี่สิบหกของเรา